สวัสดีค่ะ สลดพยาบาลขับรถเก๋งไปเข้าเวรที่โรงพยาบาลฝนตกหนัก รถเสียหลักตกข้างทางชนชนเสาไฟฟ้า เมื่อเวลา หกทุ่มสามสิบนาทีวันที่ ห้า กันยายน หกหก รตท.เกรียงไกร ตรีตรง รองสวสอบสวนสภ.กะปาง อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้รับแจ้งว่ามีเหตุรถยนต์เก๋งส่วนบุคคลเสียหลักตกข้างทางไปชนกับเสาไฟฟ้าที่ริมถนนทำให้คนขับเสียชีวิต หนึ่ง ราย ริมถนนสายทุ่งสง กะปางหมู่เจ็ด ตำบลเขาโล อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช จึงพร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลทุ่งสงและเจ้าหน้าที่มูลนิธิสยามรวมใจปู่อินนครศรีธรรมราชไปที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุที่ริมถนนข้างทางพบซากรถเก๋งยี่ห้อฮอนด้าสีดำทะเบียน ห้าแปดเจ็ดแปด นครศรีธรรมราชเสียหลักพลิกคว่ำริมถนนสภาพรถเก๋งพังยับทั้งคัน ตรงเบาะที่นั่งคนขับรถผู้เสียชีวิตติดอยู่ในรถจำนวนหนึ่งราย ชื่อนางสาวสุพรรณี อายุ สี่สิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสามห้า หมู่สี่ ตำบลบางขัน อำเภอบางขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช สภาพศพเสียชีวิต เจ้าหน้าที่มูลนิธิต้องใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างนางสุพรรณีออกมาอย่างทุลักทุเล แพทย์ชันสูตรพลิกศพ พบสภาพมีบาดแผล ใบหน้าฟกช้ำ ชุดพยาบาลสีเขียว จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่านางสุพรรณีผู้ตายมีอาชีพเป็นพยาบาลวิชาชีพประจำโรงพยาบาลบางขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยพักอาศัยอยู่บ้านของสามีในพื้นที่อำเภอทุ่งสงก่อนเกิดเหตุ หลังจากนางสุพรรณีทำการสอนการบ้านให้กับลูกๆที่บ้านพักจนดึก จากนั้นหลังจากลูกๆเข้านอนแล้วนางสุพรรณีก็ได้เปลี่ยนชุดทำงานพยาบาลสีเขียวแล้วขับรถเก๋งส่วนตัวออกจากบ้านพักในอำเภอทุ่งสงไปตามถนนสายทุ่งสงบางขันมุ่งหน้าไปเข้าเวรประจำแผนกอุบัติเหตุฉุกเฉินที่โรงพยาบาลบางขันปรากฏว่าขณะเกิดเหตุฝนตกลงมาอย่างหนักเมื่อถึงที่เกิดเหตุถนนก็ลื่นทำให้รถเสียหลักพลิกตกลงข้างทางไปชนกับเสาไฟฟ้าริมถนนอย่างจังทำให้นางสุพรรณีเสียชีวิตดังกล่าว ซึ่งหลังจากเจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันชันสูตรพลิกศพเสร็จแล้วก็จะมอบศพให้กับญาตินำไปทำพิธีต่อไป ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอบคุณสยามนิวค่ะ